ทุกคนคะตอนนี้ แอดอยู่ที่โกดังญี่ปุ่นมือสองค่ะ โกดังญี่ปุ่นมือสองอยู่ที่ชลบุรีนะคะ ทุกคนร้านนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทุกคน ทุกคนเรามาก่อนเวลานะคะเขาเปิดสิบโมงเหลืออีกสิบห้านาทีนะคะ ทุกคน เดี๋ยวดูของข้างนอกไปก่อนนะคะ โอ้นี่รถเข็นเด็กนะคะ ทุกคน โอ้นี่จักรยาน จักรยานเยอะเลย จักรยานมือสองจากญี่ปุ่นนะคะ มาดูจังหวะร้านเปิดนะคะ อันนี้คือร้านเปิดสิบโมงนะคะ อีกประมาณหนึ่งนาทีนะคะ ทุกคน นี่คือลูกค้ามารอเข้าร้านนะคะ โอ้ไปค่ะทุกคน ไป โอ้ เหมือนแจกฟรีไหม เข้ามา ด่านแรก เจอสิ่งนี้นะคะทุกคน ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ นี่เป็นโซนของเฟอร์นิเจอร์นะทุกคน ยังใหม่อยู่เลยนะคะทุกคน เป็นสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นนะ อย่างตัวเนี้ยทุกคนดูสิ อันนี้เป็นโซนของเฟอร์นิเจอร์นะคะ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ยี่สิบบาททุกคน นี่แก้ว แก้วใบละสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นเครื่องมือช่างนะคะ สิบบาทนะคะ ทุกคนอย่างนี้ เป็นจานรองนะคะ เยอะมากทุกคนเยอะมากค่ะ โกดังญี่ปุ่นมือสองนะคะ อยู่ใกล้ๆกับแมคโครชลบุรีนะคะ ทุกคน นี่ห้าบาทก็มีนะคะห้าบาทก็มี อันนี้เป็นตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตาเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ อันนี้เป็นถ้วยกาแฟ โอ้ สภาพยังดีๆอยู่เลยนะคะ ทุกคนเนี่ยห้าสิบบาทเห็นไหมคะ เซ็ตเนี้ยห้าสิบบาท แก้วชาค่ะ ราคาจับต้องได้นะคะ สามสิบบาททุกคนอันนี้สามสิบ อันนี้แปดสิบนะคะ เซตนี้ แก้วเยอะมากค่ะ ใบละสิบบาทนะคะ แก้วชานะคะ แก้วน้ำดื่มนะคะ โซนนี้เยอะมากทุกคน ของเขาวางเป็นระเบียบแล้วก็ติดป้ายชัดเจนมาก โอ้โหลายสวยด้วยนะคะ ทุกคนสิบบาท ดูแบบรวมๆไปนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เป็นหม้อตุ๋นนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นหม้อตุ๋น อันนี้อะไรไม่รู้นะคะ ทุกคน สองร้อยห้าสิบนะคะ น่าจะเป็นที่ต้มกาแฟไหมคะ อันนี้ อันนี้เป็นกระทะร้อน อันนี้เราไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะคะ แปดสิบบาทนะคะ ทุกคน เราไม่แน่ใจว่าคืออะไร เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ อ๋อ น่าจะเป็นไข่ไหมคะ ที่ต้มไข่ไหม แปดสิบบาทเองนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ นี่จาน จานใบนี้สวยนะเนี่ย ห้าสิบบาทค่ะทุกคน เห็นจานแบบนี้นึกถึงแม่ปูเลยนะคะ เห็นแม่ปูบอกว่าเคยอยากได้เนาะ เนี่ย เนี่ยโอ้ใบนี้สามสิบบาททุกคนสวยด้วยนะ สวยค่ะ สวย สีนี้ก็สวยค่ะทุกคน โอ้โห นี่เป็นโซนกระทะร้อนนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นกระทะร้อน อันนี้เป็นกา โอ้เยอะมากทุกคนค่ะ นี่เพิ่งเดินได้แค่สองซอยเองนะคะ เนี่ย นี่เป็นโซนกระทะนะคะ เป็นเหมือนพวกกระทะเทฟลอนนะคะ ทุกคน กระทะเคลือบนะคะ จานสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ใบละสามสิบ ใบละยี่สิบนะคะ ทุกคนเนี่ย ใบละยี่สิบบาท นี่ใบนี้ห้าสิบบาท ใบใหญ่เลยค่ะ ห้าสิบบาท เอ๊ะ ไม่ใช่แปดสิบบาท ขออภัยค่ะ โตเกียวพลาซ่านะคะ ทุกคน สินค้ามือสองโตเกียวพลาซ่านะคะ สาขาชลบุรีนะคะ อยู่ใกล้ๆกับแมคโครชลบุรีนะคะ นี่ยี่สิบบาททุกคน อันนี้เป็นแก้ว เป็นโถ เป็นจานนะคะ ทุกคน นี่เป็นโซนรองเท้านะคะทุกคน รองเท้านี่เป็นหนังแท้นะเนี่ย อืมสวยนะคะสวย อยากให้ อยากให้อ่าพี่ๆเพื่อนๆมาชมจังเลยค่ะที่นี่เดินไม่ร้อนด้วยนะคะไม่ร้อน อันนี้เป็นโซนกระเป๋านะทุกคนนะต้องมาเลือกดูเนาะต้องมาเลือกดูค่ะโซนนี้เป็นโซนกระเป๋านะคะ อันนี้เป็นตู้นะคะทุกคน ดูตู้ดูตู้ใบนี้นะคะเท่าไหร่มาดูนะคะ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะทุกคน นี่นะคะใบนี้นะ โอ้ ข้างในเป็นชั้นอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน ตัวนี้เป็นโซนรองเท้าดูแบบรวดเร็วเลยนะทุกคน ตัวนี้เป็นโซนของรองเท้านะคะสุดไปสุดนู่นเลยนะอันนี้ก็คือเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นโต๊ะเป็นตู้นะคะตู้ทางนู้นเป็นโต๊ะฝั่งนี้เป็นตู้นะคะทุกคนตู้ใส่เสื้อผ้าตู้โชว์นะคะ ฝั่งกันนู้นนะคะก็เป็นกรอบรูปนะคะทุกคนไกลๆนู่นนะคะ พามาดูแบบรวดเร็วนะคะวันนี้ ใช้เวลาไม่นานนะคะ โอ้มีตู้ มันบนวางทีวีนะคะทุกคนนะ ตัวใหญ่เลยค่ะชั้นเป็นชั้นข้างล่าง ข้างล่างเป็นชั้นกระจกนะคะเป็นตู้กระจกข้างบนก็คือสามารถวางทีวีได้นะคะยาวเลยนะคะทุกคนเจ็ดพันสองนะคะ เจ็ดพันสองนะคะตัวนี้ โอ้โต๊ะกินข้าว โต๊ะกินข้าวเซตนี้ สวยนะคะทุกคนสวยตัวนี้ก็สวย หกพันสามตัวนี้หกพันสามนะคะสิ่งที่นั่งเก้าอี้พร้อมโต๊ะนะคะ ตัวนี้หกที่นั่งนะคะทุกคนตัวนี้หกที่นั่ง เจ็ดพันสอง อันนี้เป็นโซนเก้าอี้นะคะ เก้าอี้ไม้ เปียโนก็มีค่ะทุกคน เดี๋ยวพาดูเปียโนนะ อ้าวนี่ของยามาฮ่าเลยนะทุกคน ตัวนี้เก้าพันหกนะทุกคนเปียโนตัวนี้เก้าพันหก ชุดรับแขกทุกคนโซฟา ตัวนี้หมื่นหกนะคะทุกคนหมื่นหกนะคะ เขามีชั้นสองด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันค่ะทุกคน ชั้นสองจะเป็นส่วนของเสื้อผ้านะทุกคน โหเสื้อผ้าเยอะมากแน่นมากเลยค่ะทุกคนต้องมาเลือกเอาเนาะ ต้องมาหยิบดูทีละตัวนะคะ แล้วก็เป็นส่วนของผ้าห่มนะคะ ผ้าห่มผ้าปูผ้าปูที่นอนนะคะอันนี้ผ้าปูที่นอน แต่ที่นี่ที่นี่ขึ้นมาแล้วสะอาดค่ะ หายใจโล่งด้วยนะคะทุกคนไม่ร้อนด้วยนะคะ เสื้อผ้าเยอะมากทุกคนแน่นๆเลยค่ะ มาเลือกดูนะคะอันนี้เราพาดูแบบรวดเร็วนะคะทุกคน อันนี้ผ้าห่ม เนี่ยร้อยห้าสิบทุกคน ของใหม่เลยนะเนี่ย เซตนี้แปดสิบบาทค่ะ เสื้อผ้าเยอะมากคนดูสิ ชั้นสองนี่เป็นโซนเสื้อผ้าหมวกผ้าปูที่นอนนะคะผ้าห่มนะคะ อ่านี่มาอีกห้องนึงนะทุกคน เป็นโซฟานะคะแล้วก็เป็นเก้าอี้ของเด็กก็มีนะคะ โซนนี้นะคะ ดูแบบรวมๆไปนะทุกคนนะ ถ้าใครมาชลบุรีก็มาได้เลยนะคะทุกคน เปิดหูเปิดตานะคะสินค้าญี่ปุ่นมือสองนะคะ ลู่วิ่งของเด็กนะคะน่ารักดี ที่ออกกำลังกายนะคะ ดีเก้าอี้ อันนี้เขาเรียกว่าบันไดนะทุกคนเนาะคล้ายๆเก้าอี้เป็นบันไดนะคะทุกคน อ่าวีลแชร์ก็มีนะคะลำโพงนี้ลำโพงนะทุกคน ลำโพงนะคะแล้วก็อันนี้พรม โอ้ที่ออกกำลังกายทุกคน ที่ออกกำลังกาย สระว่ายน้ำสำหรับเด็กก็มี โอ้เต็นท์ก็มีนะคะอุปกรณ์อุปกรณ์แคมปิ้งก็มีค่ะทุกคน อุปกรณ์แคมปิ้งก็มีนะคะโอ้เต็นท์ใหญ่มากทุกคน ใหญ่มากใหญ่มากแล้วก็ตรงนู้นเป็นจักรยานนะคะจักรยาน จักรยานค่ะ อันนี้เป็นตะกร้านะคะทุกคน โซนนี้พลาสติกนะคะเป็นพลาสติก โอ้ สิบบาททุกคนสิบบาท เยอะมากค่ะอันนี้อยู่บนชั้นสองนะคะเขามีสองชั้นนะ โอ้ถ้าใครจะมาก็มาได้เลยนะคุณขาตั้งกล้องค่ะทุกคนขาตั้งกล้องเพียบเลยค่ะ ขาตั้งกล้องเยอะมากทุกคนเยอะมากเยอะมาก ไดร์เป่าผมไมโครโฟนนะคะ อ่าอันนี้คีย์บอร์ดนะคะทุกคน โอ้เยอะเยอะเยอะ น่าสนใจทั้งนั้นเลยค่ะราคาไม่แรงด้วยนะทุกคน อันนี้อะไรไม่รู้นะคะทุกคนแต่ว่าแค่สามสิบบาท เราไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ ถ้าผู้ชายก็น่าจะรู้นะคะน่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับพวกช่างพวกอะไรไหม หรือตัววัดอะไรไม่รู้นะคะทุกคน ดูที่จอดรถนะคะที่จอดรถคือกว้างขวางมากนะคะทุกคน ที่จอดรถสะดวกสบายนะคะติดถนนสุขุมวิทอย่างนี้เลยนะคะทุกคนอยู่ใกล้แยกอ่างศิลานะคะใกล้แมคโครชลบุรีนะคะ เอาละค่ะทุกคน วันนี้พามาดูพอ อ่าเป็นแนวทางนะคะใครผ่านไปผ่านมาทางนี้นะคุณแวะได้นะคะทุกคนแวะได้นะ น่าสนใจค่ะเราเอาแบบรวดเร็วนะคะรวดเร็ว อันนี้นาฬิกานะคะ นี่นาฬิกาแบบนี้สมัยก่อนเราเคยใช้กันนะเป็นนาฬิกาปลุกเนาะ สมัยที่ยังไม่มีโทรศัพท์นะคะเนี่ยเนี่ยสิบบาทเองทุกคนอย่างเงี้ยปลุกได้ด้วยนะคะนี่สามสิบบาทนะคะ นี่สามสิบบาทนะคะ ทุกคนนาฬิกา กลับกันแล้วนะคะ ทุกคนพามาชมนะคะ โกดังญี่ปุ่นมือสองนะคะ ทุกคนอยู่ที่ชลบุรีนะคะไปเรากลับกันดีกว่าเนาะ พามาดูแบบรวดเร็วนะคะโอ้จักรยานนี่ทุกคนดูสิ สภาพดีนะพร้อมใช้นะคะ ทุกคนสองพันกว่าบาทสองพันสอง สองพันห้านะคะคันนี้ สองพันเก้านะคะ จักรยานแม่บ้านก็มีนะคะ ทุกคน อ่าใครสนใจก็มานะคะ ทุกคนนะเก้าอี้แคมปิ้งตรงนู้นนะคะ ที่น้องผู้ชายเขายังเลือกอยู่เนาะ เก้าอี้แคมปิ้งนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
น้อยก็ควรบอก